อพุทไธสงนะคะ นี่ค่ะ บริเวณอำเภอพุทไธสงนะคะ นี่ค่ะ กว้างขวางค่ะพี่น้อง กว้างขวางมาก นู่นขี่รถออกมาย่างเล่นเนาะค่ะ ออกจากบ้านนี่ บ้านพี่บ้านน้องสองสามหลังไล่ๆ กันเนี่ยค่ะ นี่ก็สิเป็น กศน. นาบีเนาะค่ะเนาะ คลิปยามมื้อแลงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน สวัสดียามแลงจ้า เพื่อนๆ ยายนาบีก็มาถึงอยู่พุทไธสงแล้วนะคะ อันนี้อยู่พุทไธสงเด้อค่ะ ยายนาบี เงียบสงบ บรรยากาศขอบคุณหลายๆ ยายนาบีค่ำแล้วก็พุทไธสงก็สิมามักมาเบิ่งนกเป็ดน้ำอยู่สระนี่ค่ะ แต่บ่ฮู้ว่ามื้อตอนนี้ยังมีอยู่บ่นะคะ ถ้าเบิ่งว่าค่ำๆ ก็ใหม่คลิปหน้านะคะ ต่อไปเป็นตึกขาวๆ ก็สิเป็นที่ว่าการเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้ยามมื้อแลงเป็นวันหยุดราชการนำก็เป็นเบาๆ ค่ะ บ่มีคน บาตัน อันนี้ก็คือบ้านลุงป้าเนาะค่ะ บ้านน้อง บ้านพ่อบ้านแม่นี่ละ ก็ติดที่ว่าการอำเภอเด้อค่ะ นี่ จะวิ่งไปทางนู้นสุดลูกหูลูกตาพุ้นก็สิเลี้ยวขวาก็สิเป็นโรงพยาบาลพุทไธสงเนาะค่ะเนาะ อ้อมไปโรงพยาบาลพุทไธสงนะคะ อ้อมไปถึงโรงพยาบาลพุทไธสงก็บ่ไกลค่ะ ใกล้ๆ กิโลเดียว นี่ค่ะ สวัสดียามแลงจ้า เพื่อนๆ ยายนาบีก็มาถึงอยู่พุทไธสงแล้วนะคะ อันนี้อยู่พุทไธสงเด้อค่ะ ยายนาบี เย็นสบายค่ะ ย่างเล่น ย่างไปที่ว่าการตอนเช้า อำเภอพุทไธสงนะคะ นี่ค่ะ บริเวณอำเภอพุทไธสงนะคะ นี่ค่ะ กว้างขวางค่ะพี่น้อง กว้างขวางมาก นู่นขี่รถ มาเดินเล่นจ้า เงียบสงบ บรรยากาศขอบคุณหลายๆ อ้อมไปโรงพยาบาลพุทไธสงนะคะ อ้อมไปถึงโรงพยาบาลพุทไธสงก็บ่ไกลค่ะ ใกล้ๆ กิโลเดียว นี่ค่ะ ไกลพู้นไปที่ว่าการ ไปหน้าที่ว่าการพุทไธสงเนาะค่ะ นั่นก็สิเป็นที่ว่าการอำเภอเนาะค่ะ ร่มรื่นดีดีค่ะพี่น้อง ร่มรื่นมากจ้า นาบีเนาะค่ะเนาะ คลิปยามมื้อแลงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ บายบาย เดี๋ยวเจอกัน นี่ จะวิ่งไปทางนู้น สุดลูกหูลูกตาพุ้นก็สิเลี้ยวขวาก็สิเป็นโรงพยาบาลพุทไธสงเนาะค่ะเนาะ 5 โมงกว่าแล้วค่ะพี่น้อง 5 โมงกว่าแล้ว บ่เห็นมีนกเป็ดจักโต ปกติมันสิเต็มหนองอยู่สินะ เดี๋ยวนี้ยังบ่มีเด้อค่ะเด้อ แดดร่ม ลมตก ยายนาบีก็มาออกกำลังกายหม่องนี้เนาะค่ะ ออกจากหน้าบ้านเฮา ออกจากหน้าบ้านแล่นมาพี้ล่ะค่ะ เป็นทางออกกำลัง ออกมาย่างเล่นเนาะค่ะ ออกจากบ้าน นี่ บ้านพี่บ้านน้องสองสามหลังไล่ๆ กันเนี่ยค่ะ นี่ก็สิเป็น กศน. ในการรับชมคลิปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปยัน นี่ จะวิ่งไปทางนู้น สุดลูกหูลูกตาพุ้นก็สิเลี้ยวขวาก็สิเป็นโรงพยาบาลพุทไธสงเนาะค่ะเนาะ อากาศดีคัก อากาศดีคัก ก็สิมีหนองน้ำใหญ่อยู่นี่ค่ะ ปกติแล้วยามมื้อเช้ายายนาบีก็สิ ถ้ามาเข้าไปเป็นตึกขาวๆ ก็สิเป็นที่ว่าการเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้ยามมื้อแลงเป็นวันหยุดราชการนำก็เป็นเบาๆ ค่ะ บ่มีคน 5 โมงกว่าแล้วค่ะพี่น้อง 5 โมงกว่าแล้ว บ่เห็นมีนกเป็ดจักโต ปกติมันสิเต็มหนองอยู่สินะ บาตัน อันนี้ก็คือบ้านลุงป้าเนาะค่ะ บ้านน้อง บ้านพ่อบ้านแม่นี่ละ ก็ติดที่ว่าการอำเภอเด้อค่ะ สวัสดียามแลงจ้า เพื่อนๆ ยายนาบีก็มาถึงอยู่พุทไธสงแล้วนะคะ อันนี้อยู่พุทไธสงเด้อค่ะ ยายนาบี เย็นสบายค่ะ ย่างเล่น ย่างไปที่ว่าการตอนเช้า เย็นสบายค่ะ ย่างเล่น ย่างไปที่ว่าการตอนเช้า ไกลพู้นไปที่ว่าการ ไปหน้าที่ว่าการ ไกลพู้นไปที่ว่าการ ไปหน้าที่ว่าการ นาบีเนาะค่ะเนาะ คลิปยามมื้อแลงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ บายบาย เดี๋ยวเจอกันนาบีเนาะค่ะเนาะ คลิปยามมื้อแลงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ บายบาย เดี๋ยวเจอกัน อากาศดีคัก อากาศดีคัก ก็สิมีหนองน้ำใหญ่อยู่นี่ค่ะ ปกติแล้วยามมื้อเช้ายายนาบีก็สิ ถ้ามาไกลพู้นไปที่ว่าการ ไปหน้าที่ว่าการ ออกมาย่างเล่นเนาะค่ะ ออกจากบ้าน นี่ บ้านพี่บ้านน้องสองสามหลังไล่ๆ กันเนี่ยค่ะ นี่ก็สิเป็น กศน. เข้าไปเป็นตึกขาวๆ ก็สิเป็นที่ว่าการเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้ยามมื้อแลงเป็นวันหยุดราชการนำก็เป็นเบาๆ ค่ะ บ่มีคน 5 โมงกว่าแล้วค่ะพี่น้อง 5 โมงกว่าแล้ว บ่เห็นมีนกเป็ดจักโต ปกติมันสิเต็มหนองอยู่สินะ บาตัน อันนี้ก็คือบ้านลุงป้าเนาะค่ะ บ้านน้อง บ้านพ่อบ้านแม่นี่ละ ก็ติดที่ว่าการอำเภอเด้อค่ะ นี่ จะวิ่งไปทางโน้น สุดลูกหูลูกตาพุ้นก็สิเลี้ยวขวาก็สิเป็นโรงพยาบาลพุทไธสงเนาะค่ะเนาะ อ้อมไปโรงพยาบาลพุทไธสงนะคะ อ้อมไปถึงโรงพยาบาลพุทไธสงก็บ่ไกลค่ะ ใกล้ๆ กิโลเดียว นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวมันสิมาบ่ สิมานอนบ่เนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ไม่มีนะคะ ให้ในการรับชมคลิปด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เขามาเบิ่งคลิป เย็นสบายค่ะ ย่างเล่น ย่างไปที่ว่าการตอนเช้า นี่เดี๋ยวมันสิมาบ่ สิมานอนบ่เนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ไม่มีนะคะ พุทไธสงเนาะค่ะ นั่นก็สิเป็นที่ว่าการอำเภอเนาะค่ะ ร่มรื่นดีดีค่ะพี่น้อง ร่มรื่นมากจ้า ไกลพู้นไปที่ว่าการ ไปหน้าที่ว่าการ อ้อมไปโรงพยาบาลพุทไธสงนะคะ อ้อมไปถึงโรงพยาบาลพุทไธสงก็บ่ไกลค่ะ ใกล้ๆ กิโลเดียว นี่ค่ะ พุทไธสงเนาะค่ะ นั่นก็สิเป็นที่ว่าการอำเภอเนาะค่ะ ร่มรื่นดีดีค่ะพี่น้อง ร่มรื่นมากจ้า ไกลพู้นไปที่ว่าการ ไปหน้าที่ว่าการ เอ๊ะ นาบีก็มาออกกำลังกายหม่องนี้เนาะค่ะ ออกจากหน้าบ้านเฮา ออกจากหน้าบ้านแล่นมาพี้ล่ะค่ะ เป็นทางออกกำลัง อ้อมไปโรงพยาบาลพุทไธสงนะคะ อ้อมไปถึงโรงพยาบาลพุทไธสงก็บ่ไกลค่ะ ใกล้ๆ กิโลเดียว นี่ค่ะ สวัสดียามแลงจ้า เพื่อนๆ ยายนาบีก็มาถึงอยู่พุทไธสงแล้วนะคะ อันนี้อยู่พุทไธสงเด้อค่ะ ยายนาบี สวัสดียามแลงจ้า เพื่อนๆ ยายนาบีก็มาถึงอยู่พุทไธสงแล้วนะคะ อันนี้อยู่พุทไธสงเด้อค่ะ ยายนาบี นี่ จะวิ่งไปทางนู้นสุดลูกหูลูกตาพุ่นก็สิเลี้ยวขวาก็สิเป็นโรงพยาบาลพุทไธสงเนาะค่ะเนาะ พอไปเป็นตึกขาวๆก็สิเป็น ที่ว่าการเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้ยามมื้อแลงเป็นวันหยุดราชการนำก็เป็นเบาๆค่ะบ่มีคน พอไปเป็นตึกขาวๆก็สิเป็น ที่ว่าการเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้ยามมื้อแลงเป็นวันหยุดราชการนำก็เป็นเบาๆค่ะบ่มีคน 5 โมงกว่าแล้วค่ะพี่น้อง 5 โมงกว่าแล้วบ่เห็นมีนกเป็ดจักโตปกติมันสิเต็มหนองอยู่สินะ พอไปเป็นตึกขาวๆก็สิเป็น ที่ว่าการเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้ยามมื้อแลงเป็นวันหยุดราชการนำก็เป็นเบาๆค่ะบ่มีคนอากาศดีคัก อากาศดีคัก ก็สิมีหนองน้ำใหญ่อยู่นี่ค่ะ ปกติแล้วยามมื้อเช้ายานาบีก็สิ ถ้ามา เดี๋ยวนี้ยังบ่มีเด้อค่ะเด้อ